เป็นรถแยกกับถอดออกให้
อ่าปวดเยี่ยวเยี่ยวในบ้านละกันนะไม่มีใครเปิดประตูให้
ยายยายบอกแล้วว่า
อ่า
มองมีมันน่ะ เพิ่นเอามาให้มึงนอนเวลามึงลุกมึงก็สิได้ลุกง่าย
อ้าวเหรอนึกว่าเอามาให้ฉี่
บ่แม่นเอาไว้ให้มึงเหี่ยว
จะตีไหมจะตีไหมเนี่ย
ตีบ่ได้แล้วบอกหลายเที่ยวล่ะ
เอายายนึกว่ายายเอามาให้ฉี่อ่ะ
เนี่ยเนี่ยยายเอามี FC ส่งมาน่ะ ให้ให้ข้าวสารนอนตรงนั้นเวลาลุกเวลาเดินมันจะได้ลุกง่าย
เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่ที่เยี่ยว
นึกว่าให้เยี่ยวเนาะ
เยี่ยวก็เหมือนเมื่อบาดนี่
อืมขอโทษละกัน
โอ๊ย
อ่ะ
เนาะ
เมื่อกี้แยกบอกข้าเจ้ากัดกันทีนี้เมียนเยี่ยวสากกันนะ
นาย หาเรื่องให้กูอีกแล้ว
ไปดีกว่ากลัวโดนตี
เจ๊งเนี่ย
เปิดประตูให้หน่อยกลัวยายตี
อะไรวะ
แบงค์เมื่อกี้เราเยี่ยวใส่บ้านยายหายเราเรากลัวยายตีอ่ะ
กูสิตีมึงไอ้อีนี้
อืม
ยายบอกมึงตั้งหมู่บ้านนี่
ยายยายทำไมเราปะกิ้วยังแบงค์เปิดประตูให้เราหน่อยเราจะเข้าไปข้างในห้อง ข้างนอกไม่ค่อยปลอดภัยเลยใครใครใครอยู่ข้างในอ่ะ โอ้กูจะขึ้นบันไดกูก็ขึ้นไม่ได้จะขึ้นบันไดหนียาย
จะเพิ่งไป
เออเอาก็นึกว่ายายเอามาให้เยี่ยวเนาะ
ยังไงก็ไม่เงียวแต่เอาเอาไอ้เนี่ย
เป็นแบงค์ช่วยด้วยโอ้ยจมนานเลยนะเนี่ยดูแลวทรงเนี้ย
โอ้ยมันขึ้นเนี่ย
มาแอบอยู่ตรงนี้ดีกว่ายายคงไม่อย่าบอกยายนะว่ากูแอบอยู่ตรงนี้แบงค์
พี่น้องเอ้ยใส่ได้แต่บักข้าวเหนียวอันละเด้อ
ตรงนี้นะครับ FC เขาส่งมาให้เพื่อแบบว่า
มือว่านก็บอกเราเด้
เพื่อให้แบบว่าข้าวสากอะเวลามันลุกมันนั่งนะครับ มันจะมันจะแบบว่าลุกง่าย แล้วก็มันจะแบบว่าแบบไม่ลื่นกระเบื้องนะครับ แต่ความเข้าใจของมันนะครับ ว่ายายปูตรงนี้ไว้ให้มันเยี่ยวนะครับ มันก็เลยเยี่ยวมาสองวันแล้ว
แม่ จักสิวางได
อืม ยายไม่ได้หายหนูลูก ยายบอกเฉยๆว่า ตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่ที่เยี่ยว มันเป็นที่นอนหนูต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะ
โอ้เขายายไม่เปิดประตูเนาะก็นึกว่าให้เยี่ยวข้างใน
บ่แม่นทุกครั้งมันก็สิมาแหงนเบิ่งหน้าเฮาโลด
ยายเลิกจมจมเลิกจมกี่โมงแล้วบอกแล้วกัน
แหงนเบิ่งหน้าเฮาเฮาก็เปิดประตูให้แต่ว่าอันนี้อั่นจังไดจังว่าไปเหี่ยวกัน
นั่นบนสามวันก็ไม่หายนะคะท่านผู้ชมคะสากก็เลยหงอยเลยค่ะ คลิปเนี้ย สากก็ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ทำไมกูต้องทำเสียงดัดจริตด้วยวะสากก็ไม่ได้ตั้งใจ
วันนี้ผู้ใดบัดนี้ทำงาน
อืม ยายล่ะทำงานโอ้ยายกวาดบ้านแล้วไปถูพื้นแล้วเว้ย
อ๋อก็ถูไปไหม
แม่แม่ถูมาหามันดูแม่
ปาด
แม่
เขาสวย ว่ามันมันกินยามันค่ายาถิ่มเต็ม้
โอ ยเบียกคือลายแต่ว่าแต่ละมือก็หมา
อุ้ยผู้ใดว่าเอฟย่ายว่าเอฟมือบ้านนี่ขายแก้วผู้ใดว่าเอฟย่ายเอฟย่ายหนีเนี่ย
อืม
ย่ายออกจากบ้านหลังนี้แล้ว
ออกจากบ้าน
เลย
เอายายผูกแล้วคือยายก็มามาจูงมันนี่ยาย
มาหนีเลยมึงอีโตดี
ผูกแล้วก็มามาจูงเดี๋ยวนี้
อีโตดีมานี่มันกินยามันรักไข้ออก
เฮ้ยยายเอ็ดดึงแง่งแต่เลยนี่
มาเขาสวยเขาสวยบ่ได้เด้เขาสวยต้องกัดดินี่
อืม
เอากินยาเลย
โอ้เคยกินดูแต่ยานะ
วันนี้จะไปหาหมอ กินดูตัวมันไข้ออกอะนะนั่น
โอ้กู กูก็ป่วยดูแต่ว่า
มึงดูมันเห็ดมันสลัดคักบ่มันบ่มีขนมปัง
โอ้ยายมันฆ่าข้อนะน้ำก็ไม่เคยกินเล็กเจ๊ะ
โคตรสลัดอีหลี
ยายจะเผื่อมาคุยกับหนูหันไปให้มันก่อนอีเหี่ยวใส่แล้วนะ
ว้า ดไอ้แม่ง
ยายสากไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
เขาสวยยายตีนะ
เอาป้อนป้อนป้อน
อืมอืม
แลบลิ้นแลบลิ้นเออ
เอาเข่าข้อแล้ววันนั้น เอาลงข้อแล้วตัวนี้
เก่าแล้ว โอ้ยพังมาแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า
เสื้อน่ะ เอ้ยไอ้นั้นน่ะ
อุ้ย อู้คอกำไรแอร์เมดแบ่งโอ้โหคุณใจลืมโตแล้วนี่
แม่งของใดของแม่ อยู่ใครก็ของคนนั้นแหละ บักข้าวเจ้า ขาดเมื่อละแบ่งแบ่ง
เจ้า
ผมก็ซื้อมาใส่มาอีกที่นี่
อุ้ย
อ่ะ
นั่น
นั่น
ว่าแล้ว
ก็มาเปิดให้เนาะ โอ๊ย
ขาดหมดแล้ว ขาดหมดแล้ว
ตีแห้งไร
เอาถูกคือทำไรของนี่ใส่ซุ่มนี่ฮะ
โอ้ก็ได้ยินว่าทะเลาะกันเนาะก็เลยจะออกมาเบิง
อู้ยขันว่ากับมายายจม
ก็ย้ายจมเนาะ
มันก็เป็นแต่จมมาวะเนี่ย
โอ้บ่น่าออกมาเลยกูกันออกมาเลยตึกจมกลับไปทางในคือเก่าแหละ
ไปเก็บเลย
อืมหมอบแมงก็ยังอีสากยุ่งนี่ละวะ
เออผมก็ซื้อมาใส่ใหม่
ห้ามหัวมึงเอ้ยกูออกมาให้ยายจมก็อีสากตัวนี้เอาจมต่อป่ะนี่จิตาฟัง
ออกมาเห็นหยังล่ะวะ
ออกมาให้จม
แอร์แอร์อยู่ทางในกับเปิด
แม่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 
อ่า มึงไม่น่าชี้มาเลยแบงค์
เหี่ยวกับเหี่ยวบ่รู้เรื่อง อันนั้นเพิ่นเอามาให้นอน เวลาลุกก็จังลุกง่าย
โอ้ถือเลี้ยงโตเลยวะ
อืมแล้วจังไปเหี่ยวใส่จังไดไปเสร็จเลย